สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้กะเฮามาหายิงลัดเสา มาคนเดียว ยินเสียงไก่อยู่เนาะ ย่างมาก็ได้เหิงแล้วเนาะ แต่ยังบ่เห็นหยังเลยเนาะ ย่างเลาะไปเรื่อยๆเนาะ จนฮอดบ่อนพู้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วเนาะ แต่ยังบ่ทันได้หยังเนาะ ออกมาแต่บ่ทันได้แจ้งคักพู้นแหละ แต่ยังบ่ได้หยังเลย หมานปานใดเฮา โอ้ หนหยังนี่เนาะ คือแม่นหนไก่เนาะ น่าจะถืกปืนเขามาตายอยู่นี่แบบ เห็นนกเลยเนาะ ได้ยินแต่เสียง อยู่ไกลแล้ว บ่ได้หยังเนาะ นกเมื่อกี้นี้ ไป ตอนนี้ก็มาฮอดด่านแล้ว แต่ยังบ่ได้หยังเลย มาเคิ่งทางแล้ว นี่จักเขาเอิ้นด่านหยังเนาะ ด่าน มาฮอดนี้ก็ได้ยิงนกเนาะ นกจาด ตกนี่ นกจาด ได้แล้วเนาะ หนึ่งแต้มเฮา โอ้ ย่างมาไกลนะ ก็ได้ตัวเดียว มาคือบ่อนแล้วเนาะ ได้ยิงกะเล่นตัวหนึ่งเนาะ ตกลงมา กะเล่น โอ้ นี่ กะเล่น ถืกหัวมัน โอ้ ได้สองตัวแล้ว กะเล่นตัวหนึ่งกับนก ตอนนี้เฮาก็มาฮอดบ่อนแล้วเนาะ มาเบิ่งกับหมู่สิได้จักโตเนาะ เขาใส่กับ โอ้ กระแตมาตายเนาะ แต่ หนูวายเลย ตอนนี้เขาน่าจะไปหายิงอยู่แล้วเนาะ กระแต โอ้ มานแล้วเว้ย ตอนนี้หมู่เฮาก็มาแล้วเนาะ ผู้หนึ่งยังสอง เฮาได้กระเล่นกับนกตัวนึง นี่ผลงานของหมู่ สำหรับหมอนี้ได้กระเล่นตัวหนึ่งเนาะ ถือว่าหลุดเฮาหน่อยนึง แต่ก็เข้าไปหาใส่กับ ระยามกับ บ่ได้ไปหาลัด ข้อยตั้งใจไปหาลัดแต่บ่ได้ ตอนนี้เฮากินข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะ มีหนูบ่าวแหวนเพิ่นปิ้งไว้กับนกแต่มื้อวานเนาะ หนูปิ้งไว้มื้อกินแต่เฮือนเนาะ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนเนาะ สิเดินทางต่อ มื้อนี้ย้ายบ่อน มื้อนี้หลับสนิทเลย สำหรับตอนนี้ก็ออกมาแต่บ่อนแล้วเนาะ ขับรถเมือแล้ว เมือหาอยู่หากินแถวเคอพุ้นแหละวันนี้เนาะ